ดองไซ 没了没了。เล็กกูแทงโดนท้องมาแล้ว เต็มเต็มเข้าไปด้านใน แม่งถ้าจำเราได้นี่จบเลยนะ
จบเลย
เก็บของกัน
ก็ต้องเตรียมตัวแล้ว น่าได้หรอกเพราะวันพวกน่านเยอะ
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่าทุกคนครับ วันนี้ผมจะเข้ามาบุกยังรังโจรนะครับ โจรที่มันนะครับอยู่ในถ้ำนะครับที่อาศัยอยู่ในถ้ำนะพี่ๆเนื่องจากว่า ผู้เฒ่าแก่ที่ช่วยชีวิตผมนะครับเขาบอกว่าด้านในอ่ะเขาไม่ชอบเปิดเผยหน้ากัน นะเพราะว่าเขาเหมือนเขาแบบต้องปิดหน้าตลอดเพราะว่าบางทีคนเดินทางไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวไงพี่ๆนะเขาอาจจะใช้การปิดหน้าอยู่ตลอดเลยนะครับพี่ๆ แล้ววันนี้ทุกคน ผมนะครับได้เอาผ้าขาวม้ามาด้วยนะทุกคนนะจะเข้าไปปลอมตัวเข้าไปหามันด้านในทุกคน ก็มากับเพื่อนผมสองคนครับ
สวัสดีครับผมเล็กกับเคครับทุกคน
มาครับ
ก็วันนี้รู้แน่นอน
ทุกคนส่องบูเลยนะทุกคนจะเข้าไปบูด้านในถ้ำกัน
บู ใช่ จัดการเลย
แต่ว่าก็เราก็ไปตีเนียนก่อนนะเข้าไปตีเนียนด้านในกันก่อน
ด้วย ใช่ใช่ เขาไปตีเนียนด้านในก่อนว่าพวกมันเนี่ยอยู่กันยังไงไปดูด้วย
แล้วก็มันวางแผนกันแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ใช่
โอเคนะ
ไป
เดี๋ยวเรารีบเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าทุกคน
ไปด้วย ลุยกันเลย
ไปกัน เดี๋ยว ก่อนอื่น <laughs> ขอยากันยุงก่อนทุกคน
ฉีดยากันยุงกัน
ยุงโคตรเยอะ นะ
ยุงเยอะจัดบอกเลย
แกะก่อนนะครับตรงนี้ แกะลำบากมาก
ในถ้ำที่วันอยู่นะไม่ค่อยมียุง
ใช่ไหม
นะ
ไม่รู้นะถ้าก่อไฟกูว่าน่าจะช่วยได้อยู่
ใช่ยุงง่ายไปหมด แบบแดงตัวเนี่ยแบบ พร้อมปลอมตัวเลยอะ
อเล็ก ไป
โอ้ยุงเยอะจัด ไป
ยุงเมาอะ
ปลอมตรงนี้เลยเหรอ ปลอมตรงนี้ไปเลยนะ
ใช่ไม่จะใส่เสื้อนี้ มีเสื้ออยู่
เออใส่เสื้อนั้นแหละ
เพราะว่าพวกมันอยู่ด้านในอ่ะรู้ไหมว่ายังไงมันก็เคลอะกันใช่ไหม
ใช่
ด้านในเพราะว่าถ้ามันสกปรกนะทุกคนนะมันต้องเคลอะกันเราก็หา ชุดแบบนี้ฮะทุกคนเข้าไปด้านใน นั่นถ้าจำเราได้นี่จบเลยนะ
จบเลย
เก็บของกัน
ก็ต้องเตรียมตัวแล้ว ไอ้แดงเอาผ้าพันตรงแขนไว้ผ้าเสื้อแขนยาวอะ
พันยังไงวะเพื่อน
นั่นนี่พันตรงนี้มีรอยสักอะ
ทำไม
อ๋อไปเป็นนี่เลยเหรอ
เออว่ะ เดี๋ยวมันจำได้
แต่มันจำได้พันไว้เลยเอาผ้าไอ้นั้นนะพันเลย
มันจะจำได้ไหมวะ
น่าได้หรอกเพราะวันพวกน่านเยอะ เดี๋ยวผมเนี่ย จะ รอแดงอยู่ด้านนอกนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็คือจะเข้าไปช่วยเลย
ไปมึงรอกูอยู่ด้านนอกเลยเหรอ
ก็
ได้ไม่เป็นไรเพื่อน
ใกล้ๆกันนั่นแหละ
มึงเตรียมเลยนะ
อยู่ใกล้ๆกัน เตรียมเลย
มึงบู๊เลยนะถ้ามันทำอะไรกูอะ
ได้ เออนั่นแหละ เนียนเนียนเนียนจัดเลย มันน่าคิดว่าเพื่อนมันที่แบบว่าลาดตระเวนเนี่ยน่าจะกลับมา
แบบโดนเป็นแผลอะไรเงี้ยน่าจะรู้แล้วมั้ง
มันน่าไม่คิดอะไรหรอกเออ
ไปเพื่อน
เดี๋ยว
เขาสูงมากเพื่อน
เราจะขึ้นไป สูงจริง
มัดให้หน่อยดิ เนี่ยนะมัดแม่งจะหลุด เดี๋ยว มัดไว้
ลองมาดู
คนดู ยุงอย่างเยอะครับ นะแล้วดูบรรยากาศตอนนี้ครับ มัดก่อนครับทุกคน พอ
นี่
ไป มึงไม่เข้าไปหรอ
นะเน้น เดี๋ยวคุ้มกันไว้ไง
สองคนเอาอยู่นะทุกคน มันพร้อมเราก็พร้อมนะครับ
ก็คือ เราก็ แบบว่าหายดีแต่ยังไม่100%หรอก ก็พร้อมที่จะเอาคืนเลย
วันนั้นมึงโดนอะไรวะ
โดนตีหลังอะดิ
ใช่เหรอ
ใช่โดนตีเข้าต้นคอ สลบเลยอะ
โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน
ด้านบนนะ
ก่อนจะถึงถ้ำนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่น ไปกัน ทุกคนตอนนี้เรานะมาถึง ถ้ำแล้วนะครับ ยุงเยอะจริงๆนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะถอดรองเท้าไปนะครับ เพราะว่า รองเท้าเนี่ย
ว่าต้องมุดถ้ำเนี่ย
นี่สะดวกกว่าเดี๋ยวจะถอดไว้เนี่ยแหละนะ
สามารถเลย
เดี๋ยว ยุงเยอะยุงเยอะ ทุกคนช่วงนี้แบบ คนเป็นไข้มาลาเรียกันเยอะนะครับ ต้องป้องกันตัว
เป็นเยอะมาก
เออว่ะเล็กเนียนๆนะมึง
แต่นี่หน้าเนียนะ
เฮ้ยเสียงใครวะ
เดี๋ยว เฮ้ย
มันคุยกันอะ
มันได้ยินนะ อยู่ด้านนอกนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะปลอมตัวเข้าไปเหมือนกันนะ เข้าไปคู่เลยเพราะว่า
ไปเข้าไปด้วยกัน
ถ้าเข้าคนเดียวเนี่ยมันจะอันตรายไปหน่อย
กระเป๋ากูก็ขอเก็บไว้นี่นะ <coughs> มีดมึงเหน็บไว้ในเอวได้ป่ะเพื่อน
นี่ไงผมตรงนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามีดเข้าไปด้วย
เข้าไปเงียบๆนะเพื่อน ต้องแอบไปนะครับทุกคน ถอดกระเป๋าไว้เนี่ยแหละนะครับ ไป เล็กพร้อมยัง เพื่อน
เดี๋ยวจะจำได้ป่ะ
เนี่ย มันจำไม่ได้หรอกเพราะว่าชุดเสื้อผ้ามันเปลี่ยนตลอดอยู่แล้วนะครับ เนาะ มันเปลี่ยนกันตลอดอยู่แล้วแค่ว่ามันอะโพกหน้าไม่ยอมเปิดหน้ากันทุกคน ไม่รู้เป็นอะไรนะเห็นผู้เฒ่า แก่ที่ช่วยชีวิตผมเขาบอกผมแบบนั้นนะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันว่ามันปิดหน้าปิดตากันจริงๆหรือเปล่านะถ้าปิดจริงๆนะ ผมก็เลยเข้าไปแน่นอนนะครับ
เหมือนได้ยินเสียงคนคุย ได้ยินป่ะ
คนตีนเปล่า คนเหนื่อยยังวะ อ่ะ ขึ้นไป
มันเดินอยู่แถว
โอ้ร้อนจัดเลยผ้า โพกไม่ไหวนะทุกคน ไม่รู้พวกมันโพกกันได้ยังไงนะ
เดี๋ยวนี้เขาเอาด้วย
เออดิมันอยู่กันได้ไงวะ
เอาไง
ขึ้นไปดูก่อน แต่ว่าเราต้องแอบมือถือนะไม่งั้นมันจำได้แหละ
มันจะจำได้
เข้าไปก่อนเลย ไปพร้อมกัน เขาสูงมากครับ แล้วก็ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้แล้วนะครับผม เฮ้ยเหมือนมันใช้เด็ก เฮ้ยเด็กนั่นไหนเล็ก
ไหน
เด็กนั่นอะ
แอบก่อนแอบก่อน
แอบมือถือไว้ตรงนี้แหละกูว่า อ๋อมีปืนด้วยด้วย
ฮะ
มันมีปืนด้วย
ใช่เหรอ
เออ
ใช่ไหม
เดี๋ยวหลบเข้าไปก่อน
ต้องเข้าไประวัง
นะ ปิดหน้านะทุกคน
ว่าจะไม่ได้
ไอ้เล็กเข้าไปเลย เออจ้า เออ ลงไปดิ
ขวัญเข้าไปในถ้ำแล้วนะ
ฮะ เชิญ
แดงก็บอกว่าจะไป
ผมหลอกมันว่าผมจะมาเยี่ยวนะ
จะไปฉี่นะ พูดภาษาอะไรวะ
กะเหรี่ยงเพื่อน
ไม่มีหลายภาษาเลย
กะเหรี่ยงแบบกะเหรี่ยงป่ามั้ง
เป็นเรื่องป้า
ขายเราอยู่เราคุยได้เพราะถ้าเราคุยไม่ได้นี่มันเล่นงานเราแน่
ใช่ เมื่อกี้นี่มันยังฟังออกอยู่เลย แต่มันจำหน้าเราไม่ได้อะ เอามาหินได้แล้วมันก็มองก้มดูหน้าเราด้วย ทีนี้มองไม่เห็นเท่าไหร่
เอาไงดีวะเล็ก
ฮะ
เอาไงพวกมันดิ
เอาไง
อยู่ด้านบนมันมองมาไม่น่าเห็นหรอกมั้ง
มันอยู่ด้านบนนะ
ให้มันลงมานี่ปะ ให้มันลงมานี่ปะ เราก็บังกล้องเอาไว้
เหมือนจำไม่ได้จริงๆ
ว่ามันน่าจะเห็นกล้องนี่มันน่าจะจำได้นะ
ใช่ถ้ามันเจอกล้อง
แอบดีกว่ากล้องอย่าเอาเข้าไป ทุกคนไอ้เล็กมึงพอฟังออกไหมว่ามันพูดว่าอะไร
ฟังออกอยู่บางครั้ง มันบอกให้ขึ้นไปหามันข้างบนอยู่ในถ้ำอ่ะ
แล้วก็
ไม่รู้หัวหน้าอยู่ข้างในหรือเปล่า
ทุกคน มันบอก มันบอกผมว่า เดี๋ยวมันนะครับจะ ไล่ลงไปจับเด็กข้างล่างนู่นแล้วก็วันนี้มันบอกมันจับได้2 คน มันส่งไปให้นายแล้ว
มันชวนไปนะ
ไม่รู้ว่ามันไปจับเด็กที่ไหนทุกคน ที่นี่เนี่ยต้องบอกว่า
มันชวนเราไปสอง
ไกลชุมชนอยู่นะแล้วก็ไม่ใช่หมู่บ้านเรานะครับ
ใช่ใช่
ต่างหมู่บ้านนะอย่างที่ผมบอกทุกคนไว้
ดูในถ้ำดิดูในถ้ำก็รู้แล้ว
นะครับทุกคนนี่
ถ้ำโคตรแปลก แล้วถ้ำเนี่ยซับซ้อนมากเพราะเนี้ยขุดให้ลึกกว่าเดิมด้วย
โอ้วันนั้นกูเจออะไรไม่รู้ของป่าเยอะแยะไปหมดเลย
ในถ้ำอะไร
มันไม่เปิดหน้าเลยเข้าไปนี่บางคนก็ใส่หน้ากากใส่อะไรของมัน กูงงมากแต่ละคน เอาไงดีวะ
เอาไงดี
เมื่อกี้เกือบโดนแล้วมาเอาปืนเลงกูอะ
เออไม่ใช่มันคิดว่าคนอื่นไง แต่เราปิดหน้ามันก็ไม่รู้
โอ้คันมากครับทุกคนยุงเยอะนะครับ
เหมือนว่าจะเข้าถ้ำไปแล้ว
เรา พยายามนะครับต้องแต่งตัวให้แมทกับพวกมัน
มันทำอะไรกันวะ
ไม่รู้
เหมือนมันกำลังใช้เด็กให้ทำงานหนักๆ
เอางี้ไหม กูจะเก็บมือถือไว้ในตัวแล้วก็
เอาเข้าไปเหรอ
หรือว่าฟังเสียงมันดีเอาไงดี
ไม่รู้
ไปวางไว้เหมือนเดิมไหมล่ะ หรือว่าเราออกไปก่อน ถ้าออกไปก่อนนี่มันสงสัยแน่
ใช่สงสัย แล้วเราจะมารอบหน้าเราจะมาไม่ได้เราต้องไปคุยว่าเราอะกำลังลาดตระเวนฝั่งนู้นอยู่ตอนนี้
เออดิ มันเข้าไปดิ
ฮะ
เข้าไปดิ มันอยู่กันหลายคนนะมันแทบจะจำกันไม่ได้เลยนะ อยู่เยอะมากบางทีเผลอๆเกิน10ด้วยนะดูแล้ว
แอบโทรศัพท์อะ หาที่ใส่
ขึ้นไปดิ มันเด็กจะลงมาวะ
มันบอกว่าอย่าไปทั่วนะ อย่าจะวางระเบิดไว้หรือเปล่า มันบอกอย่าเดินมั่ว
ไอ้เด็กแอบมือถือ
มันมาไม่ได้
แอบไปทุกคนตอนนี้แอบมือถือไว้แล้วนะ ฮะ
เฮ้ยมันจับเด็กได้3 คนด้วย ทำพูด
啊，来了，来了，
ให้เดินไปก่อนให้เดินไปก่อน
ลูกโอ้上我，
มันบอก
ไอ้เล็กกูแทงโดนท้องมาแล้ว เต็มเต็มไอ้เล็กนี่เร็ว ไอ้คนที่ปืนล้วงเลย ไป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 
กูโดนตีไล่ทีหรือเปล่า
นี่ก่อนนี่ก่อน
รองเท้า
หลองแล้วหลองแล้วไม่ต้องเอาแล้วรองเท้ามึงอะ
ไปไปไป
มา ร้องใหญ่เลย
มันโดนกูแทงไปไล่ทีเลย
ลงมาแล้ว มาเอาปืนมาเอาปืน
มันยิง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 
นี่เร็ว กูแทงโดนมาเลยเล็ก
เสียงเจ็บเลยนะ
โอ้เจ็บ
แม่งโดนตีหลายทีเลยว่ะ
อ๋อ กูว่าโดนไอ้เชี่ยแม่งโคตรเจ็บเลย
แต่ดีนะเป็นไม้ มันไม่ได้เอามีดลงมา
มิดอยู่ในถ้ำอีกคนหนึ่งร้องใหญ่เลยกูแทงท้องแม่ง เข้าเฉยเลยเมื่อกี้ งงมากเลย
กะแบบเอาให้ตายเลยเมื่อกี้
เฮ้ย มึงฟัง
ขอแค่นี้
มันพูด ฟังมันพูด เก้ เก้ อะไรวะ
มันเยอะเหมือนกันเนี่ย
สี่คนเหรอ ในถ้ำอีก
ด้านบนมีอีกด้วย
เมื่อกี้แทงโดนท้องมันเต็มเลย เมื่อกี้เจ็บหนักเลยนะ
กลัวเจ็บหนักเลยโดนตีหลายที
กูก็โดน กูแทงมันทันไง
อ๋อ
ถ้าเป็นรูอะ เฮ้ย ได้แก้แค้นแล้ว เรารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่ากูกลัวมันจะตามมา
เดี๋ยวมันจะตามไหม
เออไปรีบออกไปก่อน ไปเล็ก
รองเท้าเมื่อ
ถอดเสื้อผ้า
ต้องมาเอาคืน
รีบ มันบอกว่าอะไรนะ
ไม่รู้มันเนี่ย
คุยอะไรกันวะ แต่เธอมันบอกว่ารอบนี้อย่าเชื่อใครง่ายๆนะพวกมึงอะ
มันด่ากันเองด้วย
หัวหน้าทีมโดนแทง
มันด่ากันเอง
กูเลือกแทงถูกคนด้วยนะไอคนที่ถือปืน
แทงหัวหน้ามันเลยอะเมื่อกี้
แม่งทุกคนไม่น่าเชื่อนะทุกคนนะ เฮ้ย ไปรีบออกไปก่อน เดี๋ยวแม่งจะโดนเอา
ถือว่าคุ้มอยู่เราแทงมันโดนหลายทีเลย
ได้คืนแล้ววันเนี้ย
แต่
ขาเจ็บเหมือนกัน
โดนตี